กาเออ นอนอุ้งไม่ กวยให้กะแหงเย็นแก่จะมากัดนอนนอนลูกนอนนอนแม่สิเอาพ่อหน้ามาเลี้ยงให้ใหญ่สูง ก่อนนี่เป็นก่อนแม่หมายกองลูกค่ะแม่อุษาศิลัมสาธิตให้ พ่อแม่พี่น้องฟังเอาแล้วก็เอาลูก ขึ้นอูเนาะค่ะ แล้วก็กอมลูกเนาะค่ะ พ่อแม่เอ๋ยยาสุไนลืมถิ่มพักกระเดาทวนเก่าได้กินลาบนกเขาอย่าลืมจำแก้วบองของแต่ปูแต่ปูแต่ปูยาสังกะสีแต่ปูยาสังกะสามันเป็นนะตั้งแต่สมัยเดิมแหลกมาแต่โดนแล้ว ให้ลูกหลานจำเอาไว้ อันนี้เป็นพิธีสิกอมกอมลูกหน่อยให้นอน อ่า นิ่งบอตีนซะแล้ววันนี้พ่อแม่เอ้ยก่อนแม่ใหม่กอมลูกค่ะ เออ กาเออ เออ กาเออ นอนเด้อล่ะ ลับตาแม่สิกอม นอนอุ้งไม่ กวยให้กะแหงเย็น ยามกลางเว้นชิงเย็นจอยจอย ไก่ผู้น้อยสิมาตอดตาเด้อ นายอำเภอเสียวสร้างมาให้ชีเออเออนอนลูกนอน นุ่งสินมีเป็นลายต่อหลอ นุ่งสินขอเป็นลายฟอยย่อย เออ กาเออ นอนสลา ลับตาแม่สิกอ ง นอนสะเดลูกแก้วแมวเป่าสิไลคุ้มเออเออนอนลูกนอน นอนนอนนอนลูกหลานนอน นอนแมวโอ้กับแก่กับแก่เอากับแก่กับแก่สิมากัดนอนนอนลูกนอนนอน นอนสลาลับตาแม่สิก่อนนอนเสนอลูกแก้วแมวเป่าสิไลคุ้ง เออคันแม่เจ้านอนแล้วแม่สิแกงใส่ย้อนโอ้ ย้อนย้อนกะสายย้อนยันแข็งโอ้ ย้อนย้อนกะสายย้อนยันแข็งสายย้อนแข็งแล้วตัวเจ้าให้เรานอน เออคันแม่เจ้านอนแล้วแม่สิลงเข็นฝ่ายเดือนง่ายง่ายเว้าผู้บ่าว แม่สิเอาพ่อหน้ามาเลี้ยงให้ใหญ่สูง ลุงหรือป้าอ้าวอาเพิ่นบ่เบิ่ง เพิ่งกะเพิ่งบ่ได้ เฮียนไก่เพิ่นกะสัง ลูกเพิ่นกินปลาเพียงโตทอหัวเหือ ลูกเพิ่นกินปลาเกลือโตทอหัวสาง บาดลูกโตนั่นหนอได้กินปลาขี้กังทั้งซ้ำผัดเนียงกิน โอ้ยเมื่อเลี้ยวขึ้นฟ้า เห็นดาวเดือนแจ้งคำคายเดโน ไผ่เดโนสิมาเกี่ยวใหญ่ มุ่งเฮียนให้ลูกอยู่ ฝนตกมาจนจนฝนตกมาจนจน เลยหาบอนสิสนเฮียนคอยกะบ่มี อาสะจันใจโอ อาสะจันใจโอแนวโตบ่มีพอ เดโน เฮียนกำลังหน่อยหน่อยฟ้าแอมแม่นแค่ตรง หัวองพื้น ต่างหมอนแม่นไม่ไผ่ เฮียนหลังทอคอไก่ ตึงปะเดียงลูกน้อย กำพอยซ้ำพอบ่มี พอบ่มี พี่น้องเอ๋ยนอนสมัยเดอลาตา สามเยอ นอนสามเยอ ลาตาสามเยอเออ กะเออ ค่ะ ก็ฝากอ่อนล่ำอีกอ่อนหนึ่งเนาะค่ะเป็นอ่าเป็นคติสอนใจให้ลูกผู้หลานฝาก ลูกหลานผู้เกิดใหม่ในรุ่น ในอุตสาหฝากก่อนล่ำก่อนนี้จักก่อนหนึ่งเนาะค่ะ ข้าลำจินอีกด้วยบ่จินสิ่งผิดกับบุญว่าน้ำนมบ่มีไหลเพื่อลูกตนแม่ทนได้ ถึงว่าย้ำเป็นหวัดถึงว่าย้ำเป็นไข้ แม่หายามาพัวปินลูกท้องอืดนมบ่กินมาหาหิงลูกใส่ท้องเอาจนขี่ลังใส่มือ เข้ากับเกลือแม่ก็กินสุมือเลี้ยงลูกอ่อนนอนแบบบ่น่าสงสารเฮาโน น่าสงสารเฮาโนระวังโนนไฟยาง ข้างลำชิงจนโตฮอน นอนหลายคืนกินน้ำหอนจนปากเปื่อยเอาท่าลอกนอนเปื่อยคอยเช็ดถูอาบน้ำวางให้ลูกสบาย แม่เจ็บปวดบรรทาย ดึงจองไปตามหลังแม่ก็ยังทนเอาบ่ได้ข้างพ่อโอ้ย ต่างขโมยทั้งไข่ ลูกเป็นหวัดเป็นไอ ยาหากไม่แม่ลามเตือน แม่เฮานางน้ำตาซึม แม่เฮานางน้ำตาซึมแม่นมาแสนสิอยากยุงยุงหินบ่ให้ตอม ต่อผาชีตีผาอ้อมนอนกล้วยกอมจนเฮาลาเป็นหรือตายไม่ยอมรับว่าสิตายแทนใด ความเมตตาแม่มีให้ ลูกสบายแม่ดีใจ แม่ห้องให้ยามลูกป่วย โอ้ย บอกว่าจนหรือรวยให้แม่อดลูกยิ้มทองป่านนั้นแม่ก็ยอม ลูกข้าเกิดจากอ้อมอกแม่มันดาหากผู้ตีบุตรตาแม่นบ่มีแนวเท่า บาดถึงไว้ทานาเท่า ลูกหลายคนให้เจ้าลำเนียเด้อ ถึงยามแลงยามค่ำให้ดูแลพ่อแม่เจ้า สองเท่าแก่ชรา แก่ชรา ลูกคำเอ้ย ค่ะก่อนนี้ขอฝากไว้กับลูกๆหลานๆผู้เกิดใหม่รุ่นหลัง ก็ขอฝากไปคณะขอบคุณคณะกรรมการทุกทุกท่านนะคะ